เมื่อวานแม่พิมพ์ก็มีปัญหา เรื่องทางโรงเรียนด้วยแม่พิมพ์ก็เลยไม่ค่อยได้เข้าไปหาเพื่อนแล้วก็ไม่ได้ลง คุณใหม่นามสกุลเพื่อนว่าจังไหนฮะ สวัสดีนะคะว่าสันว่าอ่านชื่อนามสกุลเพิ่นบอกจังสีหน้าความหมาย บ่ให้ไปลบ นะบัดที่นี้ยามเขาลงคลิปใดกันผิดสงสัยเขาก็ไปตรวจ หลังบ้านทุกครั้ง รู้แต่ว่าจังไอประเทศไทยมีจังหวัดนะรู้อยู่แต่ว่าถ้าให้ถามอำเภอนี้อยู่แล้ว ก็อยากจะมาทักทายเพื่อนๆนะ โอ้ยมีอะไรพูดคุยทักทายกันค่ะ ทักทายกับพ่อสนิทด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณสนิท จ้าทักทายกันไปเฮากับบ่มีเรื่องหยังสิเว้ากันแล้วเนาะจ้ะเนาะเมื่อคืนพี่พิมพ์รับค่าบ้านน้องลุงนภาเมื่อคืนนี่โอ้ยตื่นมาตี 2ได้ยินแต่เสียงโทรศัพท์อ้อมแอมอ้อมแอมอยู่โอ้แสดงว่าเพิ่นถ้าเป็นภาพนิ่งไม่เป็นไรค่ะภาพนิ่งไม่เป็นไรเพราะว่าไม่มีคำบรรยายไม่มีเนื้อหาไงเราก็สวัสดีกันเป็นปกติ แต่ในคลิปวิดีโออยู่ศรีเชียงใหม่ อำเภอศรีเชียงใหม่ อำเภอศรีเชียงใหม่นี่มันอยู่จังหวัดอะไรอ่ะอุบลหรือ ศรีเชียงใหม่ เมื่อคืนนี่จังว่าได้นอนไว้แหละไปห้องน้องลุงนภาเมื่อคืนจังว่าได้ง่วงไว้แหละเพราะว่ามันบ่ได้กินกาแฟคันปกติได้กินกาแฟนี่มันสินอนง่าย อันไหนที่เราไม่ได้กินนานๆกินทีมันจะอร่อยเนาะ อันน้องลุงนภาบ่ได้ขึ้นห้านโดนๆบางทีเพิ่นว่าโอ้ยอึดคอนเทนต์บ่มีคอนเทนต์เฮ็ดแหม่เฮ็ดไปเรื่อยจ้ะ เฮ็ดไปเรื่อยผ่านแน่นอน แม่พิมพ์อยากสิบอกว่าทุกก็ไม่ต้องเหม็นไม่ต้องทักก็ได้ลูกรู้ว่ามาเพราะว่ามันอันตราย ก็รู้อย่างมันสิละคันเฮาบ่ได้ขึ้นซุมื้อเนาะ ให้ได้ขึ้นทุกวันทุกวัน มันชิน มันบ่ขืน อันนี้เฮาบ่ได้ขึ้นนานๆขึ้นไปว่า เพื่อนคนนี้เขาก็จะกลับไปสวัสดีเราเหมือนกันสวัสดีสวัสดีค่ะเหมือนกันอย่างเงี้ย แต่ แม่เจียงทักทายน้องนางสิริขวัญทักทายจ้า น้องยุพาบอกว่าอยู่น้องก็มีเวลาขึ้น เพราะว่า โพสต์บ่ได้เมื่อวานเป็นเพราะระบบหรือเป็นน้ำเน็ต จะเนาะหาอย่างนั่นแหละแต่ว่า อันไอพิมพ์ก็สิว่าเรื่อง คอนเทนต์เนาะจ้ะเนาะ เช่นกันค่ะทุกคนเอาคอมเมนต์ว่าน่าอร่อยจังเลยขอกินด้วยคนได้ไหมอะไรทำนองนี้เขาเรียกว่าคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะคะ แต่ถ้าไม่ว่าเราจะลงดอกไม้หรือว่าจะหามุมอีกมุมหนึ่งเขาจะฝ่ามยกโทรศัพท์ไหมจ้ะเขาค่อยๆหรือว่าเขาจะกดหยุดไปก่อนก็ได้หรือเขาจะค่อยๆค่อยๆหันแหมเพราะนี้แหละ สาธุนกบินก็มี <laughs> แม่แดงอย่างเช่นลูกไปทำบุญจังหวัดอะไรเนี่ยจะไม่ค่อยรู้ พ่อสนิททักทายครับแม่วี ก็สิหัวอยู่อย่างเดียว หัวขวัญแม่วี <laughs> หัวขวัญแม่วี ยามแม่วีถ่ายคอนเทนต์ ถ่ายคลิปเนาะ นั่นแหละสิหัว ลงคลิปกินข้าวก็ให้ดูว่าเรากินข้าวไหม หรือว่ากินอะไร ทำแบบไหน อร่อยไหมนะคะ อยู่ศรีเชียงใหม่ อำเภอศรีเชียงใหม่ อำเภอศรีเชียงใหม่นี่มันอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ อุบลหรือศรีเชียงใหม่ สวัสดีแม่สุวรรณค่ะ สวัสดีค่ะแม่วัน แม่วันมา สวัสดีค่ะ ขอบคุณกำลังใจจากทุกๆคนนะคะ การที่บ่ได้ขึ้นเวทีนานๆ ห่างหายไปนานๆ มันก็เลยแบบเขินๆเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่ควรห่างนาน ก็ให้ขึ้นบ่อยๆเนาะจ้ะ เพราะเพื่อเปิดการมองเห็น เพราะว่าช่วงนี้ AI เพิ่นก็ประมวลผลวันต่อ คุณนางสิริขวัญว่าสวัสดีค่ะ มันอันนั้น มันย้อนกลับไหม เดี๋ยว พูดถูกจ้า จ้า น้องยุพาบอก สวัสดีแม่เจียง กำลังสิโทรหาดู คิดฮอด บ่ได้เจอกันกับแม่เจียง 3 วันใช่ไหม 3 วันแล้วเนาะแม่เจียงเนาะ คิดถึงยายมนแดง ยายมนแดง บ่มีอีหยังติเด้ อัน ให้ถามว่าทุกคนเฮ็ดคอนเทนต์น่ะ ได้จ้า แม่ไม่ค่อยได้ยินไง ไม่ค่อยรู้จัก มาอยู่กรุงเทพฯ อันนานพอสมควร สิบ่ปลอดภัยเด้เพิ่นว่า บ่แม่นว่าสิปลอดภัยแม่นน่ะ บางเทื่อเพิ่นว่ามันสิมีหม่องหนึ่งที่ให้จิ้มไป อันเดี๋ยวแม่พิมพ์เอาไปตรวจสอบก่อน เดี๋ยวสิเอามาเฮ็ดให้นอนมื้อคืนก่อน ตื่นแต่เช้าพาลูกไปสอบ มื้อคืนง่วง แม่วีเนาะจ้ะ น้องนางทักทายกับ อยู่ศรีเชียงใหม่ อำเภอศรีเชียงใหม่ อำเภอศรีเชียงใหม่นี่มันอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ อุบลหรือศรีเชียงใหม่ จังสีหน้าความหมาย บ่ให้ไปลบนะ บัดทีนี้ยามเฮาลงคลิปใดคันผิดสงสัยเฮาก็ไปตรวจ ไปตรวจหลังบ้านทุกครั้งนะ แม่เจียงทักทาย น้องนางสิริขวัญทักทายจ้า น้องยุพาบอกว่าอยู่น้อง สวัสดีแม่สุวรรณค่ะ สวัสดีค่ะแม่วัน แม่วันมา สวัสดีค่ะ ขอบคุณกำลังใจจากทุกๆคนนะคะ ได้เดือนแรกแล้วค่ะ ดีใจนำแม่พิมพ์เด้อจ้าเด้อ แม่พิมพ์ได้รับแล้วเด้อ <laughs> ได้รับแล้วค่ะ นะคะ น้องลุง เอ้ย น้องยุพาทักทายแม่วี สวัสดีค่ะ แม่วีคนงาม แม่เจียงก็ทักทายแม่วีเช่นกัน แม่วีนะจ๊ะ น้องนางทักทายกลับ ไปว่า เพื่อนคนนี้เขาก็จะกลับไปสวัสดีเราเหมือนกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเหมือนกันอย่างเงี้ย แต่ นานๆขึ้นทีนึงกะ อยากเป็นหลงๆลืมๆเป็น จักสิเว้ายังไงจักสิเว้า ตามที่แม่พิมพ์บึงเนาะจ้ะเนาะสวัสดีแม่ยายมนแดงแจ่มใสค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เป็นรายได้ของเฮาแหละ แต่ว่าพอเขาตรวจเจอปุ๊บแล้วทีนี้เหรียญเฮาอยู่นิ่งโฆษณาบ่เข้าปุ๊บจังซี่ อัน ก็จำไม่ได้ สีเชียงใหม่ อ๋อสีเชียงใหม่นี่น่าจะเป็นจังหวัดอันอยู่ไอ้ตรงแสดงโปรไฟล์อย่างสิเนาะจ้ะ ตรวจสอบคลิปเฮาทุกครั้ง อันใดสิผิดมันก็สิบอกไว้ นำเด้อจ้าด้วยจ้าว่าสันว่า อันพ่อสนิทบอกแม่แดง ว่าพยายามพยุง ก็สิมีหยังกับอัน ทุกคนเฮากัน ได้นำมาสวัสดีทุกคลิปเลย ว่าสวยงามค่ะ หรือว่า อะไรแบบนี้ที่มัน ก็ ทุกคนก็รู้อะนะคะ ยังไม่ได้ลงก็ลงให้ได้คลิปหนึ่งก็ได้ หรือว่าไม่ถ้ามันมีจริงๆเราไม่เป็นไรเราลงภาพนี้เรื่อยๆนั่นแหละก็จะดูแบบนั้น แม่จ๋าวันนี้ลูกยังไม่ได้ลงสักคลิปเลยจ้าลงยายมนแดงยายมนแดง บ่มีอหย่างตีได้อันให้ถามว่าทุกคนเฮ็ดคอนเทนต์จังหวัดอะไรเนี่ยจะไม่ค่อยรู้ พ่อสนิททักทายครับแม่วี ใกล้จะเที่ยงแล้วกินข้าวกันหรือยังเอ่ย สวัสดีค่ะแม่พิมพ์สวัสดีแม่ใหม่เหมือนกันค่ะมีเวลาขึ้น เพราะว่า โพสต์บ่ได้เมื่อวานเป็นเพราะระบบหรือเป็นน้ำเน็ต ในกลุ่มเราไม่ค่อยมีหรอกส่วนมากในกลุ่มเราก็ทักทายกันดีๆนี่แหละกับปกติสร้างสรรค์อยู่ แต่บางทีเพื่อนใหม่มาเนาะ เพิ่นว่าเรียนเลี้ยวหลายสิบบาทน้ำเลี้ยวมันสิแมนอีหลี <laughs> เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะ ต่อไปก็ต่อขึ้นต่อก็ได้ เดี๋ยวแม่พิมพ์ครบ10 นาทีเอ้ยครบครึ่งชั่วโมง ก็เหลือนะคะ น้องลุงเอ้ยน้องยุพาทักทายแม่วี สวัสดีค่ะ แม่วีคนงาม แม่เจียงก็ทักทายแม่วีเช่นกันครั้งนี้มาจิ้มฝ่ามือเจ้าของบัดนี้ฮึว่าสันว่าบางทีหลงแหม่หลงว่ามันโทรศัพท์อยู่ฝ่ามือมันละเมอคัก อยากหัวหัวอยากของยกฝ่ามือจ้าแมนจ้าจ้านานๆกินที่ก็แซ่บนะจ๊ะเนาะแต่ว่าแม่พิมพ์ชอบกินแบบผัดแหม ชอบกินแบบผัด ใส่ผัก นั่นไงลูก คิดถึงเช่นกันค่ะคิดถึงเมื่อคืนแม่พิมพ์หลับ <laughs> น้องลุงนภานะมาสวัสดีทุกคลิปเลย ว่าสวยงามค่ะหรือว่า อะไรแบบนี้ที่มัน ก็ ทุกคนก็รู้อะนะคะ ไว้ น้ำเด้อจ้าด้วยจ้าสันว่า อันพ่อสนิทบอกแม่แดง ว่าพยายามพยุงใกล้จะเที่ยงแล้วกินข้าวกันหรือยังเออ